เข้าบานประตูเนาะ
นะ ไม้ต้นนี้เหรอ สบายดี
สบายดีพ่อ
ใกล้แล้วละ กำลังเร่งเวียก
แล้วบ่มื้อนี้
เออ เวียกตัวนี้ให้แล้วแล้ว ตัวนี้ ยังค้างคาแต่โตมันบ่มี
โตใดบ่มี
แม่คันได
โอ้ บ่ทันได้มีบ่
ยังบ่ทันได้ คาบ่ได้ คาสองสามมื้อ
สิแปลงได้ก่อนบัดนี้
สิเข้าแอ้มกระจาดเลยครับ <coughs> แล้วกระจาดสิไปหาชุมเจ้าพุ้นแหล้ว กระจาดขอสองมื้อ อย่างช้า
กระจาดไส
เพื่อนน้องแป้งวะ ของบอก
เด้ คันเฮาเฮ็ดมันเป็นโลด แต่เฮาเฮ็ด พอ พอ จบ
เออ ฮึบ
เออ เฮ็ดแฮงเลย
นี่ขั้นตอน เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดคู่สู่สู่คน อีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมคืออยู่เฮือนซานของน้องอึ่งน้องตันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ณ ตอนนี้ก็คือทางก่อสร้างเพิ่นก็คือสิ มันสิเอามันจบมื้อนี้นะ ตามเบิ่งนี่เนาะ เดี๋ยวสิถามเบิ่งก่อนว่าลาวสิไปไสก่อนเนาะ อ๋อ คันไหลนี่เฮ็ดขึ้นทางนี้เนาะพี่น้องเอ้ย คันไหลนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นทางนี้ เพิ่นเฮ็ดขึ้น โอ้ ยังมี แล้วขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อน มื้อนี้นะฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ คันไดก็ขึ้นยากเนาะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้
มาลูก แม่มา มันกระซองมา มันพับมา เบิ่งเด้อ ถือกันได้
ถากเอาบ่ บ่ได้เอาเลื่อยตัดเอาบ่เฉพาะ
บ่ได้เอาเลื่อยตัดเอา เลื่อยซอยมันก็พุ่นกระเทิน
ถากเอาเลย
มันหลายค่อยๆของใคร
นั่งคือเมื่อยแต่ประตู เมื่อยบ่ เมื่อยแล้วนั่ง
เมื่อยแล้วนั่ง นั่งจับไปเลย
กำลังเข้าบานประตู สบายดีบุญทวี สบายดี กำลังเข้าบานประตูเนาะ
นะไม่ต้นนี้เหรอ สบายดี
สบายดีพ่อ
ได้เลยละกำลัง เร่งเวียก
แล้วว่ามื้อนี้
อยากตัวนี้ให้แล้วแล้วตัวนี้ ค้างคาแต่โตมันบ่มี
ตัวใดบ่มี
แม่คันใด
โอ้บ่ทันได้มีบ่
มันยังบ่ทันได้คาพาบ่ได้ พา2-3 มื้อ
สิไปทางใดก่อนบัดนี้
สิเข้าแอมกระจาดเลยครับ <coughs> แล้วกระจาดสิไปหาชุมเจ้าพุ่นแล้ว กระจาดขอสองมื้อ อย่างช้า
กระจาดไส
เพื่อนน้องแป้งวะของบ่าวแก้วเพิ่นซื้อมาจักแผ่น แอมตัวในทางหลังนั่น ไปเช่นก็ใส่เบิดนะมั่งตัวเก่าออกแล้วมีแต่อัดใส่ชื่อนะมือเดียว เบิ่งคนหลายเนี่ยนะแล้วก็สิย้ายไปหาชุมเจ้าพุ่นละ เที่ยวไปเที่ยวมาแถวนั้นละ แม่น งานบาลีกะบ่อนเฮือน เขาหยัง น้องกิ๊กน้องช่างเขาก็ลืมชื่อเพิ่น น้องอูน้อง โดย แม่น สองมื้อแล้ว มื้อนี้ว่า เบิดนี้ก็จะไปกาเกียมเบิ่งแล้วสิตัดเบิ่งว่าสิเอาตัวใดก่อนนะ คันว่าให้เพิ่นครอบให้แต่เช้าเลยสิย่องแล้วตื่นมาข่อยบ่ได้อยาก รอได้มันดนแล้ว
เออ สองมื้อบ่ สองมื้อเด้อ ให้โอกาสสองมื้อเด้อ สองมื้อต้องไป สองมื้อเลยแม่นไปหาเฮาเด้อ
แม่น คือว่ามื้ออื่นนี่ก็ ข่อยขอก่อนมื้ออื่น
ขอไปเปลี่ยนผ้ากระจาดก่อนบ่
แม่น ว่าพอเป็นไปได้ก็จะไปเปลี่ยนผ้ากระจาดพอผ้ากระจาดเข้ามาแล้วเฮาก็กระเทินมันใกล้กันแล้วเฮาประทับปากเขาแต่ดนแล้วอันซั่นก็ สิไปหาชุมเจ้าพุ่นละ มันก็ดน ยันฝนตกฟ้าลงยันปูนยันหยัง แม่น
อืม ก็มีแต่ เอาโตผ้ากระจาดก่อนสองมื้อเนาะ แล้วก็ ต้องไปหาเฮาก่อนได้อบัดนี้
แม่น แม่นหาเจ้าก่อนเพราะว่าเฮาสิก่อเฮาสิเทคานทับไว้เฮาสิจะเอาดินเข้าเด้ ก็สิได้เที่ ยว มาก่อเทคานทับแล้วก็เบิดงานตัวนั้นแต่ว่าซุมไปต่อห้องน้ำซุมเจ้าเบิดห้องน้ำซุมเจ้าสิมาต่อของบาลีหั้นนะสุดท้าย ของบาลีห้องน้ำบาลี ถือว่าบ่ได้โบกตัวนั้นมีแต่ก่อมุงแล้วแล้วก็ เทพื้นให้เพิ่นติด บานแล้วก็ จบนะ เพราะว่างานมันอยู่ใกล้กันเพราะว่าเป็นห้องน้ำมันก็อาจจะไวแด่ เพราะว่าเราก็ ยากแต่บ่ได้ลงมือหั้นแหละ ลงมือก็ สินั่นแหละอันนี้ก็สองมื้อสามมื้อนี้ ก็ยังบ่ว่าเครื่องเฮาใช้แต่ ເອົາຈັກ ເອົາມືຕັດ
อืม อืม อืมอืมอืม โดย ໂດຍ
ຍາກແລ້ວ ບໍ່ເອົາໜັກຫຼາຍປານໃດເດີ ບໍ່ໃຫ້ມັນໜັກຫຼາຍ ເອົາພໍດີຄຽບໆນີ້ແຫຼະ ຈົ່ງຂີດໄວ້ນີ້ ເອົາໄປມັນພັບໄວ້ເພິ່ນລູກ ແລ້ວເອົາຜ້າມາທັບ
ກ່ອນທາງຍັງບໍ່ແລ້ວ
ຍັງບໍ່ແລ້ວບໍ່? ເອົາຜ້າມາໃຫ້ເຮົາສະທັບ ມັນແລ້ວໄປ ແລ້ວໄປເລີຍ ເລີກງານນະ
ໃຫ້ມັນໃໝ່ແລ້ວ ງານຍັງລໍຫຼາຍຢູ່. ພາກິນເຂົ້າກັບຫຍັງທ່ານບຸນທະວີ?
ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ ປີ້ງໄກ່ບໍ່?
ບໍ່ ໜັງ.
ແລ້ວກໍຕ້ອງຕຳບັກຫຸ່ງປີ້ງໄກ່ໄດ້ລະເກົ່າ.
ບໍ່ມີຫຍັງ ເມື່ອຕະຫຼາດຕ້ອງເຫັນນີ້ ເຫັນແລ້ວ.
ມັນບໍ່ມີໄຟຟ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຳບາກຂະໜາດ.
ມີໄຟຟ້າ ໄປໃສລະ? ໂອ້ ໃສ່ຖືກຕາມັນນະ.
ຕາມັນແຫຼະ ຍາກແລ້ວ.
ຕາໄມ້ ແຂງທີ່ມັນ. ເຮັດບໍ່ມີໄຟຟ້າເລີຍເຮັດຍາກ.
ບໍ່ຢາກເປັນເຮັດພຸ້ນແຫຼະ ເຄີຍເຮັດນຳໄຟຟ້າ. ເຈາະ ເອົາເດເຕີເຈາະ.
ຮະ? ໄປຕະຫຼອດ ໄປ
ເຫັນແລ້ວ ພາມາ ພາກະຕາ ວ່າເອົາຜູ້ເຖົ້າມ້າງພາກະຕາແລ້ວ ມື້ຄຸ້ມແລ້ວ ມ້າງແອ້ມຄອບແລ້ວ.
ຮະ? ຜູ້ເຖົ້າກໍໄປນຳບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ ຈຳນວນຫຼາຍເດ້ ມັນຈຶ່ງຊິແລ້ວ.
ບໍ່?
<laughs> ຈຳນວນໜ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ງົມຫຼາຍເດ້ ໜ້ອຍເດ້ ດຶກໃສ່ປັບປັບແລ້ວ.
ໂອ້
ຈົບເລີຍ.
ເອົາຜູ້ເຖົ້າໄປຕີຜ່າຕານຳຕິ.
ຍໍບໍ່ໄດ້ ແລ້ວ
ຢ່າແລ້ວ.
ໂອ້ ຮັກ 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 ເລື່ອງ
ຮັກບໍ່?
<laughs>
ເປັນລູກນ້ອງເລີຍ ເຮັດງານຢູ່ໂຮມດີເດ້.
ເຮັດໂຮມເດ້ ມັນຫົກໂມງແລ້ວແຫຼະ. ນີ້ກໍເຮັດຢູ່ເດ້.
ມັນກໍປ່ຽນ
ສຸດທ້າຍມາກໍຢູ່ໂຮມບັດ.
ທຳອິດຢູ່ແລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຍັງຄາຢູ່ ມັນມີປ່ຽນຢູ່.
ເຮັດໄປເຮັດມາແລ້ວຢູ່ແລດ ຢູ່ໂຮມບັດນີ້.
ງານຂ້ອຍປ່ຽນບໍ່ໄດ້ເດ້ ງານຂ້ອຍແລດຕະຫຼອດເດ້. ແມ່ນ ແລດຕະຫຼອດງານ.
ເອົາເຮັດກາງຄືນເນາະ ຮອດແດດ.
ກາງຄືນແບບບໍ່ມີໄຟຄືເກົ່າ.
ຮ້ອນກາງຄິດຄັກ.
ເອີ
ໄຂ່ມົດແດງມາໜຶ່ງໃສ່ ເລີກງານ ປາດໂທ້ ກິນເຂົ້າຮ້ອນໆ.
ໄດ້ ໄດ້ ເອົາມັນປັບມາ.
ທາງນີ້ສອງຄົນເນາະ ໂຕ ທາງນີ້ເໝົາສອງ.
ສອງ.
ຄັບ
ເຖິງໃຫ້ເພິ່ນເດ້.
ໂດຍ.
ແຄ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ
ເຮັດແນວໃດ?
ໃຊ້ສອນມາຂີດ ແລ້ວກໍຕອກເຫຼັກ.
ເຈົ້າຮູ້.
ຊອກເພິ່ນໄປພຸ້ນລະບໍ່? ມີສອນເນາະ ເອົາເຫຼັກ ເອົາ ເຫຼັກຂີດ.
ນຳໂລດນະ.
ຈ້າງຫາໄດ້ກວ່າ
ເອົາ ໂອ້ຍ ເຈົ້າໄດ້ເງິນແລ້ວພຸ້ນ ໄປພຸ້ນມານະແພກພຸ້ນ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ໄປເບັດແອວຢູ່ພຸ້ນ
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ພໍເຈີບເຈີບ ໂອ້ຍ ຊາວຄົນຊິແມ່ນ.
ຮຶບ ເຈົ້າຮູ້ບາດນີ້.
ເຫຼັກເຈົ້າ.
ສ້າງເຈັບ.
ໂອ້
ແລ້ວມັນໃສ່ເຮົາ
ແຕ່ທີ່
ໄດ້ ໄດ້.
ບໍ່ແຕກບໍ່?
ແຕກແລ້ວ.
ເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ ຄັນເຮົາເຮັດມັນເປັນໂລດ ແຕ່ເຮົາບໍ່ເຮັດ. ພໍ ພໍ ຈົບ.
ຮຶບ ເອີ ຮຶບ
ເອີ ເຮັດແຮງເລີຍ.
ນີ້ຂັ້ນຕອນ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຂັ້ນຕອນໃສ່ບານປະຕູ ຮຶບ ຮຶບ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຊື້ຫົວທຽນມາ ຫົວທຽນຈັກດິນເນາະ ໄດ້ເລີຍວ່າ ເອີ ຖາມ
ໃຫ້ນອນອັນນັ້ນ
ເດ້ ເດ້
ເອີ ຈັກດິນເດີ ຫົວທຽນຈັກດິນເດີ ເອີ ນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ອັນເລີຍມາເລີຍ.
ຫົວທຽນຈັກສະປຣິງ.
ໃສ່ນັອດບາດ ຕອກເລີຍບໍ່?
ໃຫຍ່ເນາະ.
ບໍ່ໃຫຍ່ ບໍ່ໃຫຍ່
ບໍ່ໃຫຍ່ນະ ພໍດີ.
ຮຶບ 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 ໂອ້ຍ ຈຳປານວ່າອຶ່ງຢືນ.
ຕອກເລີຍ.
ข้านไปแดด จะบัว
บ่ คือเห็นนุ่งສິ້นนุ่งหยัง <laughs> ว่าอีสิมาเลย ຂ້ອຍຢ້ານນ້ຳຖ້ວມນາຢູ່ເດ້.
ເອີ
ຄົນບໍ່ຄົນຍາວ ນຸ່ງສິ້ນ ມານຸ່ງສິ້ນນ້ອຍໆ ມັນວ່າ ໂອ້ຍ ຂອງຄັກແລ້ວ ໄປບໍ່ເຫັນຫໍ ໂອ້ຍ ລູກຊາຍຂ້ອຍເລີຍ ມັນຂີ້ດື້ພໍ່ແທ້ເນາະ. ໂຢ້ ໄປລຳອ້ອຍ ຖາມມັນນະແພກວ່າ ມາຖາມວ່າມີຜົວແລ້ວ ໂອ້ຍ ຢ່າມີຜົວ ມັນຍັງໃຫ້ລຳຢູ່ວ່າ ລຳຊະ.
ຄັບ ພາກັນໄປໃສອີກເດ້ໜ້ອຍເນາະ.
ເດີ ຄ່ອຍໄປນະ ໄປບຸນທະວີບໍ່? ແລ້ວ ຕາຍຄັກບັດນີ້
ໄປທ່ຽວ
ສາທຸ
ຄັບ ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ໂອ້ ຂ້າງຊ້າຍເຈົ້ານີ້ແມ່ນຂະໜາດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກແລ້ວ ບໍ່ໄປຂີ່ລົດໃນລູກຂ້ອຍ.
ຢ່າເລີຍ ຂີ່ລົດຫຼິ້ນເດີ ຕາມເຂົາໄປຫຼິ້ນ
ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນແລ້ວ ມາຫາວຽກກ່ອນ ມາຫາມັນຕາກແດດຫຼາຍ ຂ້ອຍດຳໝົດລະ.
ວ່າເລີຍ
ດຳທີ່ຄໍນັ້ນນະ.
ໃສ່ໄດ້ແບບນີ້ບໍ່?
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ
ນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ຊ່າງຈະເຫັນ.
ແມ່ນ
ບໍ່ລົ້ມເດ້ຜູ້ຊ່າງເອີຍ.
ເອີ ຊ່າງ ມັນບໍ່ລົ້ມນີ້ ເຈົ້າແທກນີ້ບໍ່ລົ້ມ
ບາດນີ້ ບໍ່ລົ້ມ ມັນບໍ່ຍາກ ເບິ່ງດູ
ບັກບັກເດ້
ໂອ້ ດຽວ ດຽວ ຈັບ ມັນລົ້ມກໍບໍ່ຍາກດອກ.
ແທກບັກ ເຮັດໃຫ້ແທກໃຫ້
ຕົວນີ້ນະ ບໍ່ໃສ່ຖັງ ປິ່ນມາມັນຕິດນັ້ນ. ໃສ່ຈັກໜ້ອຍມັນກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໃສ່ທາງດຽວກັນເນາະ ຕ້ອງມັນຢູ່ທາງດຽວກັນ.
ໃຈຈິງມັນກໍຈະຫຼຸມ ເລື່ອງຫຼາຍກໍບໍ່ດີ.
ພໍດີງາມ.
ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນໄປໃສຊັ້ນນີ້ ຄືບໍ່ເຫັນ?
ເມືອບຸນແຈກ.
ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່ບໍ່ບຸນແຕ່ບ້ານນີ້?
ຍັງ.
ເອີ ມື້ນີ້ແຫຼະ
ມື້ນີ້ແຫຼະຊິເລີກມາ.
ເຊົ້າເຂົາກໍ ຖືວ່າ
ເພື່ອເຂົາເຂັ້ນເຄີຍ ເຂັ້ນເຄີຍ ຄົນໄທມັນຍາກເດ້. ໂອເຄລະ
ພໍດີ ພໍດີ
ພໍດີ ພໍດີ.
ໄປໃສ່ ໄປໃສ່
ໃສ່ທາງໃດ ທາງນີ້
ເອີ ທາງນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນຕິ?
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນ ເບິ່ງ ນີ້ ພີ້
ແມ່ນບໍ່? ເອີ
ມ້າງໃໝ່ກັນໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ມ້າງບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ແຮງແລ້ວ ຕາສິວແລ້ວຫັ້ນ.
ຖືກແລ້ວຕູ້ ເອີ ທາງກັນແຫຼະ.
ໃຊ້ສອງ ສອງນີ້ນະ
ເອົາເຫຼັກແລ້ວນະ
ເຫຼັກແລ້ວ
ໂຢ
ພັກນີ້ວ່າເຫຼັກເປັນ ພັກນີ້ເອົາເຫຼັກ
ໝາຍໄວ້ກ່ອນ ໝາຍໄວ້ກ່ອນ.
ເຄີຍເຮັດຢູ່ບໍ່ຕູ້ເຈົ້າກະ?
ເຮັດພໍດ້າມມັນນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ເລັກນ້ອຍ.
ຈັບຕາລາງໃຫ້ລູກ ມັນພັບຕົກ ມັນພັບຕົກຕາລາງ.
ຕອກ ລົງໄວ້
ຕອກເລີຍ ໄປໂຕນແລ້ວແຂ້ງຫັກໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຢ່າໄປໂຕນນັ້ນນະ ເພາະວ່າລົງໄປ
ແຂ້ງຂາຫັກເດ້.
ເຈັບຢູ່ເລີຍ ໄດ້ຢູ່ ແຂ້ງນະ
ແຂ້ງຂາຫັກ ໃຫ້ແລ້ວເຈົ້າ. ຮຶບ ໂອ້ຍ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຕອກຕະປູດິ.
ໂອ້ຍ ລອງລ່ວງເລີຍ.
ໂອ້
ເຈັບແລ້ວບໍ່?
ເກືອບຍັງຢູ່. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນມະມ່ວງກໍລ່ວງໄດ້ເດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄປໃສ່ໄວ້ຫຍັງຈ້ະ.
ຮະ ໂອ້ ຍັງອຶ່ງ ອຶ່ງອ່ອງ ອຶ່ງຮ້ອງວ່າໃດກໍອຶ່ງອະ?
ບໍ່ຈັກແຫຼະ.
ບະ ສະບາຍດີ.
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 ໃຜຊະຜູ້ຊາຍຫົວໂລ້ນນີ້?
ລູກອາ.
ລູກອາ.
ໂດຍ.
ຊິແລ້ວແລ້ວຕິນີ້? ພໍ່ແມ່ໄປຍັງບໍ່ມາຢູ່?
ຍັງເມືອບ້ານລະ.
ເມືອບ້ານແລ້ວ. ໂອ້
ມື້ແລງນີ້ລະມາ ຄ່ຳພຸ້ນລະ.
ສະບາຍດີເອື້ອຍຄົນງາມ. ປ້າ ສະມາງາມແທ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ເຈົ້າງອກໃຫ້ຜົວຈັກໄດ້ບໍ່? ຮະ ງອກໃຫ້ຜົວບໍ່? ອໍ ສະມາງາມແທ້ມື້ນີ້.
ເມືອບ້ານເດ້.
ຮະ?
ເມືອບ້ານ.
ເຈົ້າຊິເມືອບ້ານບໍ່ມື້ນີ້? ຜົວຊິມາສົ່ງບໍ່?
ແມ່ນ. ມາສົ່ງ.
ພໍ່ຊ່າງຊິມາສົ່ງບໍ່? ບຸນທະວີບໍ່ໄດ້ເມືອ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ບໍ່? ເຈົ້າຈັກປີເກາະ?
11.
ໂອ້ 11 ປີເນາະ ບຸນທະວີເປັນອ້າຍ. ບໍ່ໄດ້ພາກັນໄປກັ້ນຂຽດບໍ່ມື້ນີ້?
ໄປຫັ້ນນະ.
ໄປຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ມື້ໃດໄປ? ມື້ແລງນີ້ບໍ່? ໄປມື້ແລງນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ?
ບໍ່ຮູ້ໄດ້ ແຕ່ກໍໄປ ແຕ່ກໍບໍ່ໄປ. ຄືນນີ້ໄປ ຄືນ.
ມັນຫອມ ມັນນະ ມັນດົມກໍຊິມີຂຽດຢູ່ຕິນາງ?
ມີລະ.
ມີບໍ່? ໄປກ້ານທາງໃດຈະໄປນະ?
ໄປແຖວນີ້ເດ້ ແຖວນາ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ໂດຍ. ຂຽດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຂຽດນາ ຂຽດກະຄຳ.
ຂຽດກະຄຳໄດ້ຄັກເນາະ.
ໂດຍ. ໄປມື້ຕຳບິດນະ ໄປຊວນອີກ້ຽງ ໄປ ເຫັນບຸນທະວີ ຫຼືບໍ່ໄດ້ໄປກ້ານຊະຂຽດ ໄປນັ່ງຫຼິ້ນ.
ເອົ້າ
ໄດ້ຂຽດໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄດ້ຂຽດກຳໜຶ່ງເນາະ.
ບໍ່? ແຕ່ໄປຫາເວັນບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ ແຕ່ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວກາງເວັນ. ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນແຂງ ດິນມັນແຂງ.
ດິນມັນແຂງ. ຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ປາດໂທ້ ແດດເນາະເອີຍເນາະ.
ແດດເດ້ ແມ່ນ. ແດດ.
ເມື່ອ 2-3 ໂມງມື້ໃດໃຄນີ້ແດດເລີຍ.
ຈັ່ງໃດເມືອ ມາພ້ອມກັນກັບເຮົານີ້ ເຮົາກໍຊິເມືອກັນນີ້. ເມືອ ມາເອົາຂະໜົມມາ ມີຢູ່ຂະໜົມສອງຫໍ່ ເອົາບໍ່?
ເອົາ.
ກິນເປັນຢູ່ຕິ?
ກິນເປັນ.
ອຶ່ງຊິໄປ ອຶ່ງກໍກິນຂະໜົມບໍ່ຊະ? ຫຶ?
ກິນ.
ອຶ່ງຍັງກິນຂະໜົມ. ໄປ ສາຍມາເອົາ. ເຮັດຫຍັງໄງເນາະ? ຢຸດ ເອົາຫຍັງໃສ່ຖົງເສື້ອກິນນີ້? ມີຫຍັງໃສ່ຖົງເສື້ອກິນນີ້?
ຢ່າມາ.
ໂອ້
ແຕ່ເຮົາຄືບໍ່ຖ່ວງເຮົານີ້.
ຮະ?
ນີ້ເຕັມຢູ່ນີ້ອ້າຍ.
ຄົນດ້ວຍ
ຈັບເບິ່ງນີ້ບໍ່ເຊື່ອ.
ຕິດຄຸກຕະຫຼອດຊີວິດເດີເຈົ້າ. ໂອ້ ໃຫຍ່ກວ່າຂ້ອຍອີກ. ນ້ອຍໆໜຶ່ງ ເອົາ
ໃຊ້ໜາມາໃຫ້ເຮົາກິນບໍ່?
ບໍ່
ຕົກ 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 ຕົກ.
ອ່ະ ບໍ່ຕ້ອງລົງທຶນຫຼາຍ 10,000 ຄິດນີ້.
ແຖມ ແຖມ ເອົ້າ ແຖມ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໝູ
ເຈົ້າ ໂອ້ ລາວໃຫ້ຄືນອີກໄດ້ບັດ.
ກິນແລ້ວໄໝ?
ໃຈດີອີ່ຫຼີ.
ແກະໄດ້ໄໝ? ເອົາບໍ່ຊິແກະ.
ກິນໂລດ
ແກະໃຫ້ອີກເນາະ ແກະ ແກະ.
ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໄປ ຢູ່ດີມີແຮງ ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີເດີ.
ເຈົ້າ.
ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ ເວົ້າຫຍອກ.
ບໍ່ ໂອ້ ກິນກັບໃຜຊັ້ນນະອຶ່ງນີ້ ຄັກແທ້. ເທີ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອນຫຼັງເກົ່າລາວເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບມົກຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບມາຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ດີມີແຮງທຸກໆທ່ານເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.